เตารีดเนี่ย อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำธุรกิจซักรีดหรือว่าจะรีดพวกเสื้อผ้ามือสองขายเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้เป็นเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมไปเลยนะคะ เตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมฟังชื่อแล้วเหมือนกับแบบมันจะเป็นโอ้ใหญ่โตเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมน่าจะต้องกินไฟเยอะหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ การที่เป็นเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คือว่าช่วยให้เราประหยัด นะคะ ทนงานหนัก สู้งานหนัก ใช้งานหนักได้ต่อเนื่องรีดต่อเนื่องได้อย่างตัวนี้รีดต่อเนื่องได้ทั้งวันเลยนะคะ จุน้ำได้สี่ลิตรถ้าเกิดว่าน้ำมันจะหมดนะคะ ลงมาจนถึงขีดข้างล่างแล้วเนี่ยเขาจะมีขีดบอกนะคะ minimum water tank นะคะ เออ minimum water level เราก็จะต้องเติมน้ำเมื่อเมื่อน้ำมันลดมาถึงต่ำ ระดับที่ต่ำแล้วเราก็จะต้องเติมน้ำก็เติมได้เลยด้วยนะคะ ถ้าเป็นเตารีดแบบกระปุกนะคะ สามารถเติมได้เลยไม่ต้องรอนะคะ